เดี๋ยวมาดูกรณีของหุ้นที่ถูกนำเข้าคำนวณในดัชนี SET50 Index นะครับหรือว่า SET50 เนี่ยในช่วงครึ่งหลังของปีนี้
ครับ
ก็มี 4 หลักทรัพย์ใหม่ที่ถูกนำเข้ามาคำนวณนะฮะแน่นอนว่ามีหุ้นเข้าใหม่
ใช่ ครับ
ก็ต้องมีหุ้นเก่า
อ่า
ที่ถูกนำออกจากการคำนวณไป
ครับ
4 หุ้นเข้า SET50 สำหรับการคำนวณในรอบครึ่งหลังของปี 2568 ประกอบด้วย
ครับ ครับหนึ่งก็คือบางจากนะครับ BCP นะครับ2ก็คือ KKP 3 TCAP 4 ติดล้อ นะครับ
บางจากเกียรตินาคินภัทร
ครับ
ธนชาติ
อือหือ
และเงินติดล้อ อันนี้เป็น
ใช่
4 หลักทรัพย์เข้าใหม่
ใช่แล้ว
อย่างที่กราบเรียนมีหุ้นเข้าใหม่ก็ต้องมีหุ้นเก่าที่ถูกนำออกไปประกอบด้วย
ครับ ประกอบด้วย1ก็คือ B-Grim นะครับ2สยาม Global House หรือว่า Global 3 ก็คือ ITC แล้วก็4สวัสด์นะครับหรือว่าสีสวัสด์นั่นเองนะครับ
ดูแล้วในส่วนของปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใน list หุ้นใน SET50 รอบนี้
ครับ
เช่นเดียวกับกรณีของ SET100 นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราก็จะนำเสนอสำหรับหุ้นเข้าใหม่และหุ้นที่ถูกนำออก
อืม ครับ
ก็เป็นเรื่องของราคาหุ้นที่ปรับลดลงในช่วงที่ผ่านมา
อืม
ก็ส่งผลทำให้ตัวมูลค่าหลักทรัพย์ตามราคาตลาด
ครับ
หรือว่า Market Capitalization นั้นปรับตัวลดลงอย่างมีนัยสำคัญ
อืมนะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
อ่า
หุ้นอย่าง B.Grimm Power นี่บางโครงการ
ครับ อืม
อย่างที่เกาหลีใต้เนี่ยที่กำลังพัฒนาแล้วก็เตรียมจะ
ครับ
COD
ฮะ
โครงการหนึ่งนี่เกือบแสนล้านนะ
โอ้เกือบแสนล้าน <laughs> ครับโอ้โห
ดู Market Cap
อ่าฮะครับ
ล่าสุดเท่าไหร่
25,000 ล้านบาท
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
โอ้ นะครับ
ศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่น
ครับโอ้โห
มีพอร์ตสินเชื่อ
ครับ
หลายหมื่นล้าน
หลายหมื่นล้านนะครับ
แต่ปรากฏว่า Market Cap
ล่าสุด27,000 ล้านบาท
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออีกเช่นกัน
ครับ
นะ
อืม
คือวันนี้มันกลายเป็นว่า ดัชนีชี้วัดอย่างตัว Market Cap
ครับ
ผมว่ามันอาจจะไม่ได้สะท้อน
อืม
ภาพในเชิงปัจจัยพื้นฐานที่แท้จริงของหลายๆบริษัท
อ่าครับ
นะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเองก็พูดถึงกันมาโดยตลอดอย่างเมื่อวานนี้ก็เพิ่งจะพูดถึงใช่ไหม
อืม อ่าฮะ
หุ้นที่แนวโน้มผลประกอบการหรือว่าไล่เรียงมาตั้งแต่ค่าสถิติ
ครับ อืมอ่า
ของผลการทำงานเนี่ย
ครับ
ดี
ดีดีใช่
ใช่ไหมฮะ
ครับ
แนวโน้มดีต่อเนื่อง
อืม
แต่ปรากฏว่าซื้อขายบน PE ratio ที่ 4 เท่า 5 เท่า
<laughs> อ่าใช่
PBV ลดต่ำลงมาเหลือไม่ถึง 1 เท่า
อ่าอ่าใช่
Yield ขยับขึ้นเป็น
ครับ
4% 5% 6%
อ่าอ่า
11% 12% ยังมีให้เห็นเลยวันนี้ในตลาด
เออ เออ มันกลับตาลปัตรกันนะครับ <laughs> นะครับ
เหนื่อยใจแทน แต่เอาละก็มีหุ้นที่เข้าใหม่มาก็ต้องขอแสดงความยินดีนะ
ครับ อือหือ
นัยยะของการอยู่ใน SET50 ก็แน่นอนนะครับก็เป็นกลุ่มหุ้นเป็นโผหุ้น
อือหือ
ที่นักทุนต่างชาติก็ดีนักทุนสถาบันก็ดี
อ่า
นะก็ยึดโยงไว้เป็น แนวทางนะฮะสำหรับการลงทุน
อืม
ก็เป็นดัชนีที่สูงที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
นะสำหรับตลาดหุ้นไทยเรา
อ่า
ก็มีบางจากนะฮะเกียรตินาคินภัทรทุนธนชาติและเงินติดล้อที่เข้าไปคำนวณในรอบนี้
ครับ ครับ
ขณะที่ SET100
ครับ
หุ้นเข้าใหม่มีออร่าอันนี้ห้างทองใช่ไหม
ใช่ห้างทองออร่านะครับ
มี JTS อันนี้คือในกลุ่มของ Jasmine International
ครับ
มีมาบุญครองคือ MBK
อ่า
TFG
ครับ
มี TOA Paint
ครับ
แล้วก็ WHA UP
อืม
อันนี้เป็น
หกหุ้น
7 6 หลักทรัพย์
อ่า
เข้าใหม่
อืม
งั้น6หลักทรัพย์ที่ออกไป
ก็ประกอบไปด้วย 1 ก็คือ CKP นะครับหรือว่า CK Power 2 ก็คือ Cococo นะครับหุ้น น้ำมะพร้าวนะครับ3 ก็คือ โรจนะนะครับหรือว่าโรจนะเนี่ยนะครับ4ก็คือตัวของเซเป้นะครับอันนี้กลุ่มเครื่องดื่มนะครับ5ตัวของ Sky ICT และก็ 6 SNNP นะฮะก็อันนี้ที่ออกหลุดออกจาก SET100นะครับก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคก็คือเซเป้กับโคโคโคกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับแล้วก็ SNNP นะครับกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับ IT ก็คือ Sky ICT อุตสาหกรรมโรจนะอันนี้กลุ่มอุตสาหกรรมแล้วก็กลุ่มพลังงานก็คือ CKP อันนี้ก็ถือว่าเป็น6หุ้นที่หลุดออกมานะครับก็ถ้าดูจาก6หุ้นที่ หลุดออกจาก SET100ในครั้งนี้นะครับอย่างกรณีของเซเป้เอ่ยตัวของ SNNP Sky ICT หรือแม้แต่โคโคโคเนี่ยในแง่ของผลประกอบการเติบโตมาอย่างต่อเนื่องนะครับคุณวา แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาก็อย่างที่คุณวาพูดถึงราคามันปรับตัวลงมาลึกเลยทีเดียวนะฮะมันก็เลยทำให้ Market Cap เนี่ยมันหดหายลงไปเมื่อเทียบกับรอบที่แล้วนั่นเองนะครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่ออีกเช่นกัน
ครับ
SNNP เนี่ยมีการรุกขยายฐานผลิตไปยังประเทศเวียดนาม
อือฮึ ครับ
และก็ถือว่าประสบความสำเร็จ
อือฮึ
แนวโน้มผลประกอบการก็เป็นลักษณะของการเติบโตต่อเนื่อง
อ่าใช่
แต่วันนี้หลุดจาก SET100
ใช่
Sky ICT
ครับ
นะ
อือฮึ
สถานการณ์ ด้านการเดินทาง
ครับ
ของผู้โดยสาร
อือฮึ
ในสนามบินต่างๆโดยเฉพาะดอนเมืองกับสุวรรณภูมิ
ครับ
ก็กลับมาขยายตัวได้ดี
อืม
Sky ICT เนี่ยต้องบอกเขาเป็นเจ้าโครงการเป็นเจ้าโปรเจกต์ใหญ่
อ่าใช่
นะฮะที่เป็นงานเกี่ยวข้องกับการ อากาศยาน
อืมอืมอืมครับโอ้โห
นะ ซึ่ง วันนี้ก็ถือว่ามีทิศทางธุรกิจที่สดใส
อืมอืมใช่
นะแล้วก็เตรียมที่จะเข้าประมูล
ครับ
ในหลายโครงการใหญ่เพิ่มเติม
อือหือ
ผ่านบริษัทร่วมทุนนะฮะก็คือตัวของออสการ์
ครับ อ่าใช่ครับ
นะแต่วันนี้หุ้นหลุดจาก
อือหือ
SET100
อือหืออ่า <laughs> นะไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ
อะไรกันครับเนี่ย แซปเป้
<laughs> เออครับ
แนวโน้มผลประกอบการ
อืม
ก็ดูดี
ก็ดูดีใช่
ที่ผ่านมานั้นก็
อืม
สร้างผลงาน
อือฮึ
ให้ได้เห็นนะผลประกอบการเติบโตเป็นกอบเป็นกำ
ครับ อือฮึ อาใช่
วันนี้หลุดจาก SET100
อือฮึ
เหมือนกับโคโคโค่เหมือนกัน
<laughs> เออใช่โอ้โฮ
มันอะไรกันเนี่ย
<laughs> เออนะฮะครับ
นะแต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่างที่กราบเรียนนะฮะมันก็เป็นเรื่องของราคาหุ้นที่ปรับลดลง
ครับ อือฮึ
ซึ่งตรงเนี้ย คือดูจาก list หุ้นแล้วผมว่ามันก็ไม่ได้เรียกว่าสะท้อนออกจากปัจจัยพื้นฐานของบริษัทแต่มันเป็นเรื่องของภาวะตลาด
อือฮึ อา
ที่วันนี้มันบิดเบือนไปหมด
อาๆใช่
บิดเบี้ยวบิดเบือนผิดเพี้ยน
อืม
นะจะใช้คำไหนก็ลองพิจารณาดู
อืม
นะแต่มันเป็นสภาพตลาดที่เรียกว่าเหือดแห้ง
ครับ
นะเป็นสภาพของตลาด ที่ก็ดูแล้วเนี่ยนับวัน ยิ่งจะมีการซื้อขายที่เบาบางลงทุกที
อาใช่นะครับ
ผมว่าสถานการณ์มันน่าเป็นห่วงนะ
<laughs> ใช่น่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงน่าเป็นห่วงอย่างยิ่งเลยฮะด้วยมูลค่าการซื้อขายเบาบางแบบนี้อย่างที่คุณวาเนี่ยพูดถึงนะครับมันก็เลยทำให้ดัชนีเนี่ยมันไม่มัน โอกาสที่มันจะขยับขึ้นกลับมาสู่ที่มันควรจะเป็นน่ะมันเป็นไปได้ยากไงเพราะแรงซื้อมันไม่หนุนไง
ครับ
พอซื้อปุ๊บส่วนใหญ่มันเจอแต่แรงขายมันก็เลยทำให้ดัชนีมันไปไหนไม่ได้นั่นเองนะครับ